สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ทนายอนันต์ชัยเผยเหตุผลเป็นทนายให้กับชูวิทย์ไม่ลังเล ขอเดินเคียงข้างทำสิ่งที่ถูกต้องแม้ไม่ถูกใจบางคน เมื่อวันที่ หก เมษายน นายอนันต์ชัยชัยเดชทนายความระบุทางเฟซบุ๊ก ถึงเหตุผลในการรับว่าความคดีต่างๆให้กับนายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ อดีตนักการเมืองชื่อดังแม้ผู้ใหญ่หลายคนจะทักท้วงด้วยความเป็นห่วงก็ตาม ทนายอนันต์ชัยระบุว่ามีคนถามว่าทำไม ผมจึงเป็นทนายความให้กับคุณชูวิทย์ ผู้ใหญ่บางท่านก็ทักท้วงด้วยความเป็นห่วงผม ด้วยเห็นว่าคุณชูวิทย์เป็นเจ้าพ่ออาบอบนวด แต่ส่วนใหญ่ สนับสนุนให้ผมเป็นทนายให้กับคุณชูวิทย์ ทำไมเสียงจึงแตก ผมจึงศึกษาภูมิหลังคุณชูวิทย์อย่างจริงจัง ทราบว่าคุณชูวิทย์เป็นคนที่ตั้งใจทำงานจะทำอะไรก็ทำจริงๆกล้าได้กล้าเสียยอมหักไม่ยอมงอ เคยประกอบธุรกิจอาบอบนวดโดยถูกกฎหมาย แต่ถูกตำรวจบางนาย และข้าราชการบางหน่วยรีดไถ ให้ส่งสวยมาโดยตลอด คุณชูวิทย์ไม่เคยพูดไม่เคยแฉ ได้แต่อดทนอดทนกระทั่งมีเรื่องคดีหรือบาเบีย ซึ่งที่ดินดังกล่าวคุณชูวิทย์ได้กู้เงินซื้อมาโดยชอบโดยกฎหมาย แต่ผู้ที่อยู่อาศัยกลับไม่ยอมออกจากที่ดินแม้จะพูดดีๆแล้วก็ตาม เมื่อผู้อยู่อาศัยไม่เกรงกลัวกฎหมายคุณชูวิทย์ไม่รู้จะทำอย่างไร จนได้รับคำแนะนำผิดๆของผู้มีสีบางคนว่าแบบนี้ต้องใช้ตาต่อตาฟันต่อฟันดีมาดีตอบร้ายมาร้ายตอบ จนตัวเองได้พลาดพลั้งต้องถูกจำคุก คุณชูวิทย์จึงออกมาแฉการทุจริต คอร์รัปชันต่างๆที่เกิดขึ้น ในบ้านเมืองให้สังคมได้ทราบ เป็นเหตุให้ผู้เสียผลประโยชน์โกรธกันยกใหญ่ กล่าวหาว่าคุณชูวิทย์เป็นคนไม่ดีคนสีเทา นอกจากนี้ในระหว่างที่ถูกจำคุก คุณชูวิทย์เห็นว่าที่ดินดังกล่าวยังไม่สามารถพัฒนาทำประโยชน์อะไรได้ จึงได้นำที่ดินบางส่วนทำเป็นสวนชูวิทย์ ซึ่งเป็นสวนส่วนบุคคล เพื่อให้ประชาชนย่านนั้นได้ใช้สำหรับพักผ่อนและออกกำลังกาย จัดให้มีเวลาเปิดปิดที่แน่นอน มีการดูแลบำรุงรักษา โดยเสียค่าใช้จ่ายเอง เดือนละไม่ต่ำกว่า แปดแสน บาท และเสียภาษีทุกปี ไม่เคยใช้เงินของกรุงเทพมหานครเลย ผมเชื่อว่าคุณชูวิทย์เป็นคนใจกว้างมาก การที่มีผู้มากล่าวหาว่า คุณชูวิทย์ได้อุทิศที่ดินดังกล่าวให้เป็นสวนสาธารณะแล้วนั้น แล้วเช่นนั้น ผมถือว่าคิดน้อย คิดไม่เป็น ใจแคบ และมีอคติ เพราะไม่มีนักธุรกิจคนไหนหรอก ที่จะลงทุนกู้เงินจำนวนมหาศาล มาซื้อที่ดิน เพื่อจะยกให้เป็นสาธารณประโยชน์ ลองคิดดูก็ได้ว่า ถ้าเป็นคุณจะยอมกู้เงินมาซื้อที่ดิน เสียดอกเบี้ยมหาศาลให้ธนาคาร แล้วยกให้เป็นสาธารณประโยชน์ไหม ทนายอนันต์ชัยกล่าว ทนายอนันต์ชัยยังกล่าวว่า เมื่อคุณชูวิทย์มาขอให้ผมเป็นทนายความให้ และบอกกับผมว่า ผมเป็นองคุลิมานกับใจ อีกทั้งคุณชูวิทย์ยังกล้าออกมาแฉพวกกลุ่มทุนสีเทา ให้เป็นที่ประจักษ์ว่าเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติโดยรวม พร้อมกับพูดเสมอว่า จะสู้ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้าย เพื่อฝากความดีไว้กับแผ่นดิน ดังนั้นในสายตาของผมจึงมองว่าคุณชูวิทย์เป็นคนจริง และเป็นคนที่กล้า กล้าที่จะยืนยันพูดความจริง โดยไม่หวั่นเกรงผู้มีอิทธิพลใดๆ ด้วยเหตุนี้ ผมจึงตัดสินใจเป็นทนายความให้กับคุณชูวิทย์ โดยไม่ลังเลแต่อย่างใด ผมจะเดินไปด้วยกันกับคุณชูวิทย์ ในสิ่งที่ถูกต้องเป็นธรรม แม้ไม่ถูกใจบางคนก็ตาม ผมจึงอยากจะถามกลับไปว่า คุณจะให้คุณชูวิทย์เดินเพียงลำพังคนเดียวหรือครับ คงไม่ต้องถามผมอีกนะครับว่าทำไม ผมจึงเป็นทนายความให้กับคุณชูวิทย์ และผมขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่ และ เอฟ ซี ทุกความห่วงใย มาณที่นี้ครับ ทนายอนันต์ชัยกล่าว ส่วนทางด้านของชูวิทย์นั้นจ่ออุทธรณ์ปมศาลห้ามพูดต้านกัญชายันทำเพื่อส่วนรวมตามหลักสิทธิเสรีภาพ จากกรณีที่นายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ถูกศาลแพ่งสั่งห้ามกระทำละเมิดต่อพรรคภูมิใจไทยในการแพร่ข่าวไขข่าวฝ่าฝืนต่อความเป็นจริงทำให้พรรคเสียหายโดยเฉพาะนโยบายเกี่ยวกับกัญชาและการประมูลโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้ม ความคืบหน้าเมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาวันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่โรงแรมเดอะเดวิสบางกอกสุขุมวิท ยี่สิบสี่ นายชูวิทย์ได้เปิดล็อบบี้โรงแรมแถลงต่อสื่อมวลชนว่า คำสั่งศาลยังไม่เป็นที่สิ้นสุด วันที่ เจ็ด เมษายน เวลา เก้านาฬิกาตนจะเดินทางไปยื่นอุทธรณ์คำสั่งดังกล่าวที่ศาลถนนรัชดา จากนั้นในช่วงเย็นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาวันเดียวกันจะเดินทางไปทำกิจกรรม ที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินอกจากนี้ยังมีความคิดว่า จะไปยื่นเรื่องต่อศาลรัฐธรรมนูญด้วย เพราะเป็นสิทธิเสรีภาพของประชาชนอย่างชัดเจน เนื่องจากคงไม่มีเวลาใด ที่ตนจะพูดถึงพรรคการเมืองได้ดีไปกว่าเวลานี้อีกแล้ว ซึ่งท้ายที่สุดแม้ศาลอุทธรณ์จะยื่นตามคำสั่งแต่ตนก็ต้องดำเนินการต่อไป ภายใต้กรอบการปฏิบัติตามกฎหมาย ขอยืนยันตนมั่นคงชัดเจนและสิ่งที่พูดคือนโยบายสาธารณะ ที่พรรคการเมืองนำมาบังคับใช้กับประชาชน ตนมั่นใจว่าตนมีสิทธิเสรีภาพ ในการแสดงความคิดเห็น ที่สำคัญแก่ชรามากขนาดนี้แล้ว ไม่คาดหวังจะมีอายุยืนยาวเพียงแต่อยากให้มีใครระลึกถึงบ้างในวาระสุดท้ายของชีวิต แม้แม้วันนี้จะถูกปิดปากแต่ตนก็จะสู้ตนไม่มีเบื้องหลังเหมือนคนอื่นเพราะประชาชนจำเป็นต้องรู้จุดยืนของพรรคการเมืองก่อน เหมือนการเลือกสินค้าจะต้องมีการพิจารณาก่อนเลือกซื้อ การเมืองครั้งนี้จะต้องเปลี่ยนนายชูวิทย์กล่าว ทั้งนี้ผู้สื่อข่าวรายงานว่าระหว่างการแถลงข่าว นายชูวิทย์ก็ได้มีการกล่าวพาดพิงถึงตัวบุคคล และนโยบายของพรรคภูมิใจไทย รวมทั้งตอบข้อสอบถามของผู้สื่อข่าวเกี่ยวกับประเด็นพิพาทกับตัวบุคคล ในพรรคภูมิใจไทยอยู่ตลอดเวลา ซึ่งนายชูวิทย์เองก็ยืนยันว่าทำไปเพื่อส่วนรวมตามสิทธิเสรีภาพของประชาชนในการแสดงความคิดเห็น